น้ำยาเติมหม้อน้ำหลายท่านถามว่าเติมดีหรือไม่ดี หรือเติมแต่น้ำเปล่าดีกว่า ใช้งานได้ทนทานกว่ากัน ต้นเหตุของความร้อนในรถยนต์นั้นมาจากไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยว่ามันมาจากไหนกัน ทันทีที่คนขับรถนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบระบายความร้อนก็จะเริ่มต้นทำงาน ด้วยการหมุนของใบพัด การหมุนของใบพัดนั้นจะทำให้สารหล่อเย็นที่อยู่ในหม้อน้ำเกิดการเคลื่อนไหว ใบพัดนั้นจะหมุนไปตามการหมุนหรือการคล้องของสายพานของเครื่องยนต์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการไหลวนของน้ำของเครื่องยนต์ก่อนจากท่อนั้นที่อยู่ด้านล่างของเครื่องยนต์ก็คือท่อล่าง ท่อล่างท่อนี้ ก็จะออกมาจากหม้อน้ำไหลเข้าเครื่องยนต์ภาพนี้เป็นการจำลองเพื่อให้ท่านได้เข้าใจได้อย่างง่ายๆ ท่อล่างน้ำเข้าท่อล่าง แล้วไหลเข้ามาวน ไปยังผนังลูกสูบด้านนี้ ไหลวน ไหลวน ไหลวนอพอวนเสร็จแล้ว ก็จะเอาความร้อนนี้ที่จะเกิดจากการลุกไหม้เผาไหม้เกิดจากการจุดระเบิดของเครื่องยนต์นั้นออกไป โดยผ่านท่อบน ท่อบนนี้ ไหลกลับเข้าสู่หม้อน้ำอีกเหมือนเดิม แล้วก็ไหลลงตามท่อ ตามท่อเทียนท่อเล็ก นั่นคือช่องทางเดินของน้ำแล้วก็จะไหลลงมาสู่ด้านล่าง แล้วไหลเข้ามาเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งด้านท่อล่าง ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ตลอดไปขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน แต่การไหลวนของน้ำในช่วงแรกที่เครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์นั้น น้ำจะไม่ไหลวนในร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่ามีวาล์วน้ำก็คือตัวนี้วาล์วน้ำก็ส่วนมากแล้วก็จะติดตั้งไว้ที่ท่อทางเข้าเครื่องยนต์ท่อทางเข้าท่อล่าง ก็จะปิดเอาไว้น้ำที่อยู่ในบริเวณรอบผนังหรือว่ารอบโพรงของเครื่องยนต์นั้น ก็จะเกิดเป็นความร้อนสูงขึ้นมาทันที เนื่องจากว่าน้ำนั้นไม่มีการไหลออกไปสู่หม้อน้ำเพราะเหตุผลก็คือวาล์วน้ำยังปิดอยู่ ในขณะเดียวกัน เมื่อน้ำไม่ถูกไหลวน ทำให้น้ำนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้น จึงทำให้วาล์วนั้นเปิด วิธีสังเกตว่าวาล์วน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นเสียหรือไม่ วิธีการก็คือให้มือให้ท่านเอามือจับท่อน้ำด้านบน ท่อน้ำด้านบน ที่ ติดตั้งอยู่ในหม้อน้ำนั้น จะมีอุณหภูมิเท่ากัน กับท่อน้ำด้านล่าง นั่นเอง คำว่าอุณหภูมิเท่ากัน หมายถึงสัมผัสจาก มือ สัมผัสจากมือ แต่ในความเป็นจริง ถ้าเราเอาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาวัดน้ำในท่อสองท่อนี้ จะสามารถแยกแยะได้ว่า น้ำสองท่อนี้ ส่วนที่เข้าเครื่องยนต์นั้น จะมีอุณหภูมิน้อยกว่า ท่อที่ ไหลกลับคืน เมื่อระบบระบายความร้อนทำงานได้อย่างสมบูรณ์ พัดลมก็จะต่อวงจรโดยมีสวิตช์ติดตั้งไว้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของเสื้อสูบหรือฝาสูบนั่นเองก็จะต่อวงจรให้ระบบไฟฟ้านั้นทำให้พัดลมนั้น เกิดการทำงาน การทำงานของใบพัดลมนั้นจะสิ้นสุดลงและจะเริ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิของน้ำนั้นลดลง การที่อุณหภูมิของน้ำลดลงนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากการที่รถยนต์ของท่านนั้น วิ่งไปด้านหน้าแล้วมีลมนั้นมาปะทะเสริมกันกับพัดลมที่ท่านกำลังมองเห็นอยู่ และเมื่ออุณหภูมิเย็นลงพัดลมนั้นก็จะตัดการทำงาน และพัดลมนั้นก็จะเริ่มการทำงานอีกครั้งเมื่อน้ำนั้นร้อนขึ้นสูงขึ้น นี่คือสภาพของหม้อน้ำที่เกิดจากการอุดตัน จะสังเกตเห็นว่าช่องทางเดินของน้ำนั้นแทบจะปิดสนิทด้วยตะกรันหินปูนนั่นเอง อาการโดยทั่วไปเมื่อรถยนต์ของท่านนั้น หม้อน้ำเกิดการอุดตัน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คืออันดับแรกต้นๆเลยก็คือ เมื่อรถยนต์ของท่านนั้นวิ่งด้วยความเร็วสูง เกจวัดความร้อนนั้น จะตีขึ้นในกรณีที่รถยนต์ของท่านนั้นเป็นเกจวัดแบบธรรมดา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รถยนต์ของท่านนั้นลดความเร็วลง ความร้อนของรถยนต์นั้นก็จะ ลดลง นั่นคือปรากฏการณ์ที่ท่านนั้นจะสัมผัสได้ตัวของท่านเอง ปัญหาต่อมาเมื่อ หม้อน้ำของท่านนั้นอุดตันปัญหาที่เกิดมาก็คือการตอบสนองของเครื่องยนต์ท่านที่ขับรถยนต์อยู่นั้น ไม่ตอบสนองดีพอสาเหตุก็เพราะว่า ในเครื่องยนต์นั้นบรรจุสารหล่อลื่นอยู่ สารหล่อลื่นนี้ประสิทธิภาพจะลดลงเนื่องจากว่าความร้อนสูง ระดับความหนืดของมันเครื่องนั้นก็จะลดลง ทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กต่างๆนั้นเกิดการขยายตัวไม่ว่าจะเป็นแหวนลูกสูบผนังกระบอกสูบหรือชาบกชาบก้านต่างๆก็ล้วนแต่เป็นจุดที่เกิดการหมุน ทั้งหมุนในแนวนอนและในแนวตั้งและในแนววงกลมเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนก็จะเกิดการฝืด เวลาท่านเหยียบคันเร่งการตอบสนองต่อการเร่งแต่ละครั้งนั้นก็จะไม่ดีพอนั่นเอง อันดับต่อมาก็คือแอร์รถยนต์ของท่านนั้นจะไม่เย็น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ของท่านรถยนต์นั้นจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่า หรือกลางเก่ากลางใหม่โดยปกติแล้วถ้าเครื่องยนต์นั้นร้อนจัดแอร์จะไม่เย็น และอีกกรณีหนึ่งถ้ารถของท่านนั้นเป็นรถยนต์ใหม่ก็จะมีระบบตัดจากกล่องควบ ปัญหาของเครื่องยนต์ของท่านนั้นมีมากมาย ถ้าหม้อน้ำในรถยนต์ของท่านนั้นเกิดการอุดตัน มีการระบายความร้อนที่ไม่ดี เหตุผลก็เพราะว่าน้ำนั้นไม่สามารถไหลตามที่ความเร็วของเครื่องยนต์นั้นทำงาน จึงเป็นที่มาของน้ำแห้งน้ำหายน้ำร้อนเครื่องพัง ถ้าท่านไม่อยากให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นพัง พังเพราะหม้อน้ำนั้นอุดตัน ท่านลองใช้สินค้าตัวนี้ที่ผมแนะนำให้ดูลองไปใช้ดู สาเหตุที่ผมวางใจก็เพราะว่า สารหล่อเย็นตัวนี้ มีเอทิลีนไกลคอลถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติพิเศษของน้ำยาหล่อเย็นชนิดนี้หรือว่ายี่ห้อนี้ก็คือ เอ่อ ป้องกันการเกิดสนิมในท่อเทินของน้ำและกำจัดสนิมที่จะเกิดขึ้นในระบบทางเดินของน้ำหล่อเย็นในระบบของเครื่องยนต์นั่นเอง เพราะฉะนั้น เท่าที่ผมใช้มาคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นมิตรกับโอริงและประเก็นฝาสูบต่างๆก็จะไม่กัดกร่อนนั่นเองแต่ที่สำคัญรถยนต์ปัจจุบันนั้นฝาสูบก็จะเป็นอลูมิเนียมเมื่อแช่ในฝาสูบนานๆคุณสมบัติของมันก็คือจะไม่กัดกร่อนวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม บรรจุปริมาณห้าร้อยมิลลิลิตรใช้ได้กับรถยนต์ทุกรุ่นรถยนต์ใหม่รถยนต์เก่าท่านสามารถใช้ได้ ในราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับผมได้ ด้วยการเขียนชื่อและที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์เรามีระบบเก็บเงินปลายทางท่านสามารถชำระสินค้าได้เมื่อพนักงานนั้นส่งสินค้าให้ถึงบ้าน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานว่าใช้งานอย่างไร ขั้นตอนแรกให้ท่านนั้นเปิดฝาหม้อน้ำออกมา เปิดฝาหม้อน้ำออกมา ในกรณีที่รถยนต์นั้นมีฝาหม้อน้ำ และในกรณีที่รถยนต์บางท่านนั้นไม่มีฝาหม้อน้ำแต่มีฝาเฉพาะที่พักน้ำเพราะฉะนั้นให้ท่านเปิดที่ฝาหม้อพักน้ำ หลังจากนั้นแล้วให้ท่านก้มไปที่ใต้ท้องรถ ก็จะเห็นน็อตหางปลาอยู่หนึ่งตัวลักษณะเป็นพลาสติก จะเห็นว่า จะมีน็อตขันอยู่หนึ่งตัวให้ท่านขันไปด้านซ้าย ด้านซ้ายคือทวนเข็มนาฬิกา ให้ขันไปจนกระทั่งมีน้ำไหลออกมา เพื่อปล่อยน้ำทิ้งนั่นเอง นี่คือลักษณะการปล่อยน้ำทิ้ง การปล่อยน้ำทิ้งนั้นท่านจะต้องรอให้น้ำนั้นไหลออกจากหม้อน้ำให้หมดแล้วก็ทำการปิดก๊อกหมายถึงก๊อกหางปลาที่ท่านขันออกมาตั้งแต่เริ่มแรก ขันไปทางตามเข็มนาฬิกา แล้วจึงเติมสารหล่อเย็นที่มีสารเอทิลีนไกลคอลเข้าไป ให้หมดขวด หลังจากเติมสารหล่อเย็นไปแล้วให้ท่านเติมน้ำเปล่า น้ำที่ควรเติมมากที่สุดคือน้ำที่ท่านดื่ม และไม่ควรเอาน้ำก๊อกมาเติม หลังจากท่านเติมน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดให้เต็มแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ระหว่างที่สตาร์ทและเดินเครื่องนั้นน้ำจะบกพร่องไปเนื่องจากวาล์วน้ำในเครื่องยนต์นั้นเปิดให้ท่านเติมน้ำเข้าไปหลังจากปิดฝาแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการใช้สารหล่อเย็นที่มีเอทิลีนไกลคอลถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมีคุณภาพ